พรุ่งนี้ที่จะมีกลุ่มฮาเล่อะครับที่มีข่าวออกไว้ว่าทางท่านผู้ว่าไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ของสนามหลวงเป็นยังไงแบบไหนยังไงครับ
เราไม่ทราบเรื่องเลยนะ เพราะการอนุมัติพื้นที่ผมไม่ได้เป็นผู้อนุญาตนะเขาไปทำไมนะ
ไปญี่ปุ่น
ครับ
ไปแต่ญี่ปุ่นนะ
มีการขออนุญาตไปทางท่านผู้ว่าบอกว่าท่านผู้ว่าไม่อนุญาตให้ใช้สนามหลวง
นั่นมันญาติเป็นของ
แล้วก็มีการโยนไปในหลายหน่วยงาน
อ๋อไม่มีมั้ง ก็เป็นของผู้ในการเขตไม่ใช่อำนาจผม ไม่เห็นเรื่องครับ
มีเงื่อนไขการอนุญาต
อืม
ไม่เข้าเงื่อนไข
อ๋อ ครับ
อ๋อเขตไหนเนี่ย
พระนคร
อ้าวเหรอเออไม่ทราบเรื่องเหมือนนะ
ครับ
เพิ่งได้ทราบจริงๆนะเดี๋ยวเราไปเลือกเช็คดู
อืม
ถ้ามันอะไรผิดพลาดไม่สบายใจเดี๋ยวก็มาคุยกันได้
เพราะว่ากิจกรรมเขาจะจัดพรุ่งนี้ในการแปลตัวอักษรครับของในหลวง
อ๋อ อ๋ออันนี้ไม่ทราบเรื่องเลยครับ
ครับ Long Live the King
เพราะว่ามันก็มีขั้นตอนอนุมัติกันล่ะ
อืม
ก็ไม่ทราบเรื่องไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปดูเรื่องว่าตกลงมันมีข้อผิดพลาดยังไง แล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็อาจจะได้คุยกันนะ
อืม
ครับ
มีในในส่วนของทางด้านของพุทธอิสระเขามีการพูดถึงท่านผู้ว่า
อ๋อไม่เป็นไรเราก็ดีครับ ไม่ได้ฟังเลย
ครับ ครับ
โอเคนะขอบคุณนะ